สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมการเลี่ยมพระองค์จิ๋วๆแบบนี้นะครับ ในการเปิดบล็อกนะครับ เราจะจับยากนะครับ เราจะใช้ตรงด้ามตะไบนะครับ อันนี้จะเป็นตะไบหางหนูนะครับ ตรงด้ามจะเป็นยางนะครับ เราจะใช้ยึดพระแบบนี้นะครับ จากนั้นเราค่อยมาวาดสร้างบล็อกตัวผู้นะครับ จะวาดได้ง่ายกว่าใช้นิ้วนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นการเข้าแกนกลางแล้วนะครับ เราก็ตัดออกมานะครับ บล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็เปิดกันเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ การทำแกนกลางนะครับ ผมก็จะทำให้ดูคร่าวๆนะครับ เอาไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับ เจาะรูด้านในนะครับ เลื่อยด้านในนะครับ แต่งตะไบให้ได้เส้นนะครับ แต่งให้เกือบลงไปในองค์พระได้นะครับ แล้วก็จะใช้ชุดตะไบชุดเล็กนะครับ จะเป็นชุดเอเปกนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนนะครับ เก็บตะไบขัดกระดาษทรายแล้วก็มาชักใสด้วยผ้านะครับ ทำให้แกนใสนะครับ พระองค์เล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็ เข้าแกนง่ายนะครับ กดฝาก็ง่ายนะครับ เดินน้ำยาก็ง่ายนะครับ แต่ว่าแต่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามี มีความเล็กนะครับ เล็กจิ๋วนะครับ แล้วก็จะต้องใช้สายตาหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาที่ได้มานะครับ กดออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในการเดินน้ำยานะครับ ใช้เสียบใบมีดเหมือนเดิมนะครับ สองใบมีด แต่ใช้แค่ตรงบริเวณปลายของใบมีดนะครับ จิกนะครับ แล้วก็เอียงขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาแล้วครับ เราจะหนีบกิ๊บนะครับ จะได้ไม่ติดใบมีดนะครับ นี่นะครับ กิ๊บนะครับ ใช้หนีบแค่สองตัวก็พอแล้วครับ นี่นะครับ ซ้ายกับขวานะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ น้ำยาหยอดทีละข้างก็เต็มแล้วนะครับ น้ำยาเต็มง่ายนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าการทำงานองค์เล็กๆนะครับ เอาไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ สำหรับผู้ฝึกใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยเจองานลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนหูบัวนะครับ ถ้าเกิดเราทำหูบัวนะครับ ก็จะใหญ่เกินไปนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ หูบัวองค์นี้ไม่ได้ทำนะครับ เราจะขึ้นเป็นทรงจั่วด้านบนไปเลยนะครับ เดี๋ยวใช้วิธี ขึ้นเป็นทรงจั่วแล้วก็เจาะรูเลยนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นทั้งฝาหน้าฝาหลังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอฝากไว้เป็นแนวทางด้วยครับ สวัสดีครับ